มาจัดเต็มกันต่อค่ะกับเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปี 18 จ้า เนื้อเหรียญนะคะจะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ มีความออร่าเบาๆนะคะ เห็นสีที่มันถูกเปลี่ยนไปไหมคะ จากทันทีที่เราได้รับเหรียญของจากลูกค้ามานะ เราทำการอัดอะคริลิกเพื่อป้องกันสีของเหรียญให้มันเปลี่ยนไปนะคะนั้นการขึ้นงานนะคะ ระหว่างรอคิวเราก็จะทำไปเรื่อยๆ งานตัวนี้จะเน้นไปที่งานลงยาร้อนค่ะ การลงยาร้อนจะมีทั้งหมด 4 โทนสีด้วยกันสีเขียวสีขาวสีแดงและสีน้ำเงินจ้ะแล้วจัดจุกๆด้วยเม็ดทองพร้อมเกลียวทองคู่ขนาบเม็ดทองค่ะพร้อมกับแยกทรายนะคะ ด้านข้างให้ดูสวยงามค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตรงหัวนะคะจะเป็นหัวสิงห์ที่เป็นตาสีแดงและฝังเขี้ยวเพชรค่ะ พร้อมกับฐานจะเป็นฐานพญานาค พร้อมกับตัวฐานของพญานาคจะเป็นสีลงยาร้อนค่ะ ด้านข้างจะเป็นการแกะลายแบบแข้งสิงค่ะ สวยลงตัวมากๆ เห็นความหนาของตัวเรือนอัดอะคริลิกกันน้ำหนาถึง 1 มิลจ้ะ ถ้าใครที่ชอบงาน detail ลักษณะนี้นะคะ ขอแนะนำเลย pattern นี้ดูสวยมากจริงๆด้านหลังนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยพับเก็บขอบไว้อย่างสวยงามตามแบบฉบับงานขึ้นใหม่ค่ะ เราเน้นไปที่เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 90%ขึ้นไปจ้ะ เทคนิคการลงยาร้อนนั้นจะใช้ฝีมือช่างโดยเฉพาะนะคะ ในการลงยาสำหรับท่านนี้ request ขอเป็นลงยาร้อนเท่านั้นดังนั้นคิวก็อาจจะนานกว่านิดนึง แต่ก็ได้ความสวยงามออกมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าดูแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่ชอบงานลักษณะการฝังไข่ปลาฝังเพชร หรือลงยาร้อนขอแนะนำจ้ะทำกับเราได้นะคะที่ห้างทองรักศิริคลองหลวงยืนหนึ่งด้านงานเลี่ยมทองแท้เปอร์เซ็นต์สูงให้บริการครบวงจรทั้งด้านงานเลี่ยมและซ่อมโดยทีมงานมืออาชีพอยู่ตรงปทุมนะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยเพื่อติดต่อหาเราจ้ะ